Isuzu mu-X เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสาม โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถครอบครัวที่กว้างนั่งสบายและก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ ได้เบาะสามแถวเลยค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า กุญแจบิดสตาร์ท แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction จอ navigator กล้องส่องถอย แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ สองหมื่น บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ กว้างสุดๆเลยค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ เบาะหลังพับได้สะดวกสบายในการขนของสุดๆเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีจริงๆค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซีค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า แอส ไอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ